คิดได้ว่าเราอยาก อะไรดีอยากอ้าปากพูดเราก็อ้าปากพูดตอนนี้เราไม่อยากพูดเราก็หุบปากไว้นะคะเพราะฉะนั้นการทำงานแบบนี้คือเราบังคับได้นะคะความรู้สึกนึกคิดเราบังคับมันได้เพราะฉะนั้นเราเลยเรียกว่าเป็นการทำงานใต้อำนาจจิตใจ ถ้าใจไม่อยากทำเราก็บังคับให้ไม่ทำได้ถ้าใจเราอยากทำเราก็บังคับให้มันทำได้ นะคะ แล้วก็ใต้อำนาจจิตใจใจสั่งให้ทำเราสั่งมา คราวนี้ วงจรการทำงานวงจรการทำงานก็เสมือนกันกับ วงจรการตอบสนองต่อสิ่งเร้าตอนแรกเลยที่เราเรียนนะคะที่เป็นภาพผู้ชายถ้าใครยังนึกออกเนาะ เริ่มตั้งแต่มีสิ่งเร้ามากระตุ้นหน่วยรับความรู้สึกก็คืออวัยวะรับสัมผัสนะคะตาหูจมูกลิ้นพอได้รับการกระตุ้นจากสิ่งเร้าก็จะมีการส่ง กระแสประสาทใช่ไหมคะเกิด action potential ขึ้นที่ปลายกระแสประสาทตัวที่ปลายเซลล์ประสาทตัวที่1นะแล้วก็ส่งกระแสประสาทผ่านเส้นประสาทรับความรู้สึกซึ่งเรียนไปแล้วเมื่อวาน นะคะ ส่งไปที่ไหนส่งไปที่หน่วยประมวลผลก็คือสมองหรือไขสันหลังอาจจะทั้งสองอย่างเลย นะคะ ส่งไปที่สมองและไขสันหลังถ้าเป็นกระแสประสาทที่ส่งเข้าเส้นประสาทไขสันหลังมาแล้วต้องให้สมองประมวลผลมันก็ต้องมีเซลล์ประสาทส่งไขสันหลังไปที่สมองด้วย นะคะ แต่ไขสันหลังก็สั่งการเองได้เนาะ เมื่อวานเรียนไปแล้วนะ เสร็จแล้วหลังจากประมวลผลเสร็จ ก็ส่งกลับมานะคะสมองกับไขสันหลังก็ส่งคำสั่งกลับมาว่าจะให้ทำอะไร ส่งไปที่กล้ามเนื้อโครงร่าง นะคะ ส่งไปที่กล้ามเนื้อโครงร่างกล้ามเนื้อโครงร่างก็จะ ปฏิบัติงาน นะจะทำอะไรก็ทำตามคำสั่งนะคะปฏิบัติงาน ก็จะเกิดเป็นปฏิกิริยาตอบสนองเกิดขึ้น ทีนี้เราจะเห็นว่า เวลามันส่งเข้าไปที่หน่วยประมวลผลเนี่ยเขาบอกว่าส่งไปที่สมองและไขสันหลัง นะคะถ้าเส้นประสาทสมองก็ส่งตรงไปที่สมองถ้าเข้าผ่านเส้นประสาทไขสันหลังแล้วสมองต้องเป็นฝ่ายประมวลผลก็จะต้องส่งขึ้นไปที่สมองด้วยไขสันหลังจะส่งต่อไปที่สมอง แล้วสมองถึงจะส่งคำสั่งกลับมานะคะ ทีนี้ ในบางกรณีที่เราเรียนไปแล้วเมื่อวานนี้ ในบางครั้งเนี่ย การ ทำงานของกล้ามเนื้อโครงร่างเนี่ยอาจจะผ่านแค่ไขสันหลังอย่างเดียวโดยไม่ผ่านสมองก็ได้ นะคะไขสันหลังสามารถประมวลผลและสั่งการเองได้นะแต่จะใช้วิธีนี้ก็ต่อเมื่อ มันเป็นการตอบสนองที่ต้องการความรวดเร็วแบบฉับพลันทันทีแบบว่าเฮ้ยอันตรายกำลังจะถึงตัวแล้วอะ รอไม่ได้แล้วคือรอกว่าจะส่งประสานงานขึ้นไปที่สมองรอสมองประมวลผลเสร็จส่งกลับมาแล้วส่งไปที่อวัยวะอีกมันช้าเกินไป นะคะเพราะฉะนั้นไขสันหลังอาจจะสั่งการเองไปเลยล่วงหน้า นะส่วนจะส่งคำสั่งไปบอกสมองอีกไหมส่งสัญญาณไปบอกสมองอีกไหมขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นสมองจำเป็นต้องรับรู้ด้วยไหม นะคะ เพราะฉะนั้นการตอบสนองที่ผ่านแค่ไขสันหลังอย่างเดียวเนี่ยเราจะเรียกว่า reflex นะคะจะเรียกว่า reflex นะ reflex คือการตอบสนองที่ เกิดจากคำสั่งของไขสันหลังนะคะซึ่งการตอบสนองนี้เนี่ยมันเป็นไปโดยอัตโนมัตินะ เราควบคุมไม่ได้แม้ว่าจะเป็นระบบประสาทแบบโซมาติกก็ตามทีนะคะแต่ไขสันหลังบอกว่าเฮ้ยไม่ได้อันเนี้ยฉันไม่ให้แกควบคุมเองเพราะมันกำลังจะเจออันตราย นะเพราะฉะนั้นไขสันหลังจะสั่งการไปเลยโดยอัตโนมัตินะคะ คราวนี้เมื่อพูดถึง reflex เราก็มาดู reflex กันนิดนึงใครไม่ทันบอกนะมีคนไม่ทันไหมคะ มีไหมคะ พอถามก็จะไม่มีคำตอบนะคะแต่พอครูถามคำถามบ้างก็จะมีคนตอบไม่ได้นะก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ทุกคนทันหมด แต่พอถึงเวลาครูถามคำถามไปเวลา present งานก็จะมีคนแบบไม่ได้ไม่รู้ ไม่ทันเขียนไม่ทันจำไม่ได้คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็งง อ่ะ มาดู reflex นะคะ reflex คืออะไรล่ะเดี๋ยว reflex จะได้เรียนอีกทีตอนม.6 เพราะฉะนั้นรู้ไปก่อนนะคะ ในม.5 เราจะเรียน reflex ในมุมของการทำงานของวงจรประสาท แต่เดี๋ยวในม.6 มันจะเรียนเรื่องพฤติกรรมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปเรียน reflex ในเรื่องของ พฤติกรรมที่เรามองเห็นภายนอกว่ามันแสดงออกยังไงนะคะม.6 จะพูดถึงแบบนี้แต่ม.5 จะพูดถึงวงจรการทำงานของระบบประสาทในการเกิด reflex ทีนี้ reflex คืออะไรก่อนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ reflex คือการตอบสนองแบบฉับพลันนะคะโดยที่มันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติร่างกายเราบังคับไม่ได้แต่จะเกิดกับระบบประสาทโซมาติก เป็นการสั่งการภายใต้ ไขสันหลังนะคะเป็นคำสั่งภายใต้ของไขสันหลังสั่งการ คราวนี้แม้ว่าไขสันหลังจะสั่งการแต่อย่างที่บอกไปขึ้นอยู่กับว่าเรื่องนั้นสมองจำเป็นต้องรับรู้ด้วยไหมมันเป็นเหตุการณ์หรือเป็นอันตรายที่สมองจำเป็นต้องรู้ด้วยไหมถ้าสมองจำเป็นต้องรู้มันจะเป็น reflex ในระดับที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึง นะคะคือจะมี interneuron ซึ่งเป็นเซลล์ประสาทประสานงานอะ ส่งกระแสประสาท ไปที่สมองด้วย นะระหว่างที่ไขสันหลังสั่งการไปแล้วแต่ไขสันหลังก็จะส่งไปบอกสมองด้วยว่าเฮ้ยรู้ด้วยนะอันนี้มันเกิดขึ้นนะ นะคะเพราะฉะนั้นไขสันหลังจะทำงานพร้อมกัน2แบบเลยส่งคำสั่งไปบอกหน่วยตอบสนองว่าเฮ้ยทำงานหน่อยกับส่งไปบอกสมองด้วยว่าเฮ้ยเนี่ย มีอันนี้เกิดขึ้นนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างดีกว่ามันอาจจะยังแบบนี่คืออะไรนะคะตัวอย่างเช่น ถ้าเราเอาค้อนหรือวัตถุอะไรสักอย่างหนึ่ง มาเคาะที่บริเวณหัวเข่าแบบนี้ เวลาเคาะเผื่อใครอยากไปลองทำเองนะ test ปฏิกิริยา reflex ของร่างกายถ้าเกิดว่าทำแล้วไม่มี reflex นี่แสดงว่าเฮ้ยร่างกายเราผิดปกติแล้ว นะคะ ถ้าเรานั่งห้อยขาปกตินะอย่าเอาขาแตะพื้นนะคะนั่งห้อยขาปกติให้ขาลอยขึ้นจากพื้นนิดนึงนั่งสูงนิดนึงอ่ะแล้วก็ไม่ต้องเกร็งขา นะคะเสร็จแล้วให้ เคาะเองก็ได้หรือว่าหาให้คนอื่นเคาะนะตำแหน่งที่เคาะจะเป็นบริเวณร่องหัวเข่านะคะถ้านักเรียนจับหัวเข่าตัวเองตรงกลาง มันคือกระดูก ตรงกลางคือกระดูกนะมันจะเป็นกระดูกแข็งๆกดลงไปนะคะตรงกลางเลยนะห้ามเคาะตรงนั้นนะตรงนั้นจะเจ็บนะคะเพราะมันโดนกระดูกนะคะแล้วตรง สองข้างของกระดูกตรงกลางอ่ะ สองข้างของกระดูกตรงกลาง มันจะมีร่อง ถ้ากดลงไปเราจะพบว่ามันเป็นร่องนะคะให้เคาะไปที่ตำแหน่งตรงนั้นนะแต่คนที่ถูกเคาะต้องไม่เกร็งขานะเพราะถ้าเกิดว่าเราเกร็งกล้ามเนื้อค่ะมันจะไปขัดขวาง การเคลื่อนที่ของวงจรรีเฟล็กซ์ มันก็จะไม่เกิด นะคะปล่อยขาตามสบายแล้วก็เคาะไปที่ บริเวณร่องของหัวเข่า นะคะ เราก็จะพบว่าขามันจะกระตุกขึ้น โดยที่ เจ้าของขาน่ะควบคุมไม่ได้มันจะกระตุกเอง นะคะจะกระตุกขึ้นนิดนึง อันนี้ถือเป็นรีเฟล็กซ์ทีนี้แล้ววงจรการทำงานมันทำยังไงล่ะ ที่ขามีกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ แล้วที่กล้ามเนื้อก็มีเซลล์ประสาท รับความรู้สึก เป็นปลายของเดนไดรต์มาเชื่อมเอาไว้ เพราะฉะนั้นพอเคาะปุ๊บสัญญาณการถูกเคาะนี้จะถูกส่ง ผ่านเส้นประสาทรากบนของไขสันหลังเข้าไปที่ไขสันหลัง ไขสันหลังตัดสินว่าเฮ้ยสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นเป็นอันตราย ดังนั้นแล้วไขสันหลังจะส่งสัญญาณคำสั่งกลับมาที่กล้ามเนื้อขาให้กระตุกขาหนี นะคะให้กระตุกขาหนี ขาก็เลยกระตุกขึ้น นะคะกล้ามเนื้อขาก็จะหดตัวขาก็จะกระตุกขึ้น ทีเนี้ย กรณีแบบนี้เราจะพบว่ามันใช้เซลล์ประสาทเชื่อมต่อแค่2เซลล์ก็คือขาเข้าไป เป็นเซลล์ประสาทรับความรู้สึกขาออกมาเป็นเซลล์ประสาทสั่งการใช้แค่2เซลล์นะคะในการส่ง คราวนี้ถ้ามันเป็นสัญญาณที่ จำเป็นต้องสมองต้องรู้ด้วยมันเป็นเรื่องที่แบบเป็นอันตรายร้ายแรงอาจจะทำให้ร่างกายบาดเจ็บได้เนี่ยนะคะ ไขสันหลังบอกเฮ้ยเรื่องนี้สมองต้องรู้ด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมี interneuron ซึ่งเป็นเซลล์ประสาทประสานงานอีกตัวหนึ่งส่งสัญญาณนี้ขึ้นไปบอกสมองให้สมองรับรู้ด้วย คราวนี้แล้วมันจะเกิดขึ้นในกรณีไหนล่ะถ้าเป็น reflex กระตุกเข่านี่เป็น reflex แบบง่ายใช้เซลล์ประสาทแค่2ตัวเพราะว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายร้ายแรง นะคะ ตัวอย่างของ reflex กระตุก reflex แบบง่ายอีกอันหนึ่งก็คือ พวก ม่านตา นะเวลาแสงเข้าม่านตานะคะม่านตาเราก็จะหรี่ลงพอเวลาเราไปอยู่ในที่มืดม่านตาเราก็จะขยายขึ้นอันนี้ก็เป็น reflex แบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ อ่ะอันนี้ reflex ที่ต้องใช้ interneuron เป็นแบบไหน reflex ที่ต้องใช้ interneuron คือสัญญาณนั้นสมองจำเป็นต้องรู้ด้วยอ่ะตัวอย่างเช่น เวลาเราเอามือไปโดนสิ่งที่มันเป็นอันตรายเช่นในภาพมันคือการเอามือไปโดนหนามกระบองเพชรหรือ ถ้าเราเผลอเอามือไปแตะหม้อที่มันร้อนๆอย่างปีใหม่กินชาบูกันเพื่อนตรงข้ามบอกว่าเฮ้ยส่งอันนั้นให้หน่อยเราก็ส่งของข้ามฟากไปนะคะแล้วมือดันเผลอไปโดนหม้อนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราอะรู้ว่าหม้อมันร้อนถูกไหมคะเรารู้อยู่แล้วว่าหม้อมันร้อนเพราะฉะนั้นทันทีที่มือแตะโดน หม้อปุ๊บยังไม่ทันได้รู้สึกร้อนเลยนะแตะปุ๊บมือก็จะกระตุกหนีทันทีเลย นะคะ เราก็จะกระตุกมือหนีทันทีเลยเฮ้ยหม้อร้อนนะคะเสร็จแล้วเนี่ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงกระตุกมือหนีแบบนั้นนะคะเพราะสัญญาณอ่ะอย่างในภาพเป็นการถูกหนามกระบองเพชรตำนะคะพอถูกหนามกระบองเพชรพอมือแตะโดนหนามกระบองเพชรปุ๊บพอโดนแตะปุ๊บมือก็จะกระตุกหนีทันทีเลยเพราะว่าสัญญาณจากการแตะโดนหนามกระบองเพชรเนี่ยจะส่งผ่านเซลล์ประสาทรับความรู้สึกเข้าไปที่ไขสันหลัง เสร็จแล้วไขสันหลังก็จะส่งคำสั่งกลับมาที่แขน ให้กระตุกแขนหนีหนามกระบองเพชรทันที ระหว่างที่ส่งไปเนี่ยไขสันหลังก็ส่งสัญญาณไปบอกสมองด้วย นะคะส่งสัญญาณขึ้นไปบอกสมองด้วยว่าเฮ้ยเนี่ยโดนหนาม สมองก็จะประมวลผลอ้าวโดนหนามงั้นก็จะรู้สึกเจ็บเพราะฉะนั้นความรู้สึกเจ็บจะเกิดขึ้นหลังจาก กระตุกมือหนีเรียบร้อยแล้ว นะคะเช่นเดียวกันหม้อโดนหม้อน้ำร้อนโดนหม้อชาบูอย่างเงี้ยนะคะแขนก็จะกระตุกขึ้นทันทีเลยแล้วก็ระหว่างนี้คำสั่งสัญญาณก็จะส่งไปที่สมองสมองก็ประมวลผลแล้วก็ ส่งกลับมาว่าเนี่ยมันร้อนนะความรู้สึกร้อนจะเกิดขึ้นหลังจากปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะคะ อันนี้คือ reflex นะ คราวนี้ เมื่อกี้นี้คือระบบประสาทโซมาติก reflex ก็เป็นหนึ่งในระบบประสาทโซมาติกนะคะควบคุมกล้ามเนื้อโครงร่าง ถัดมาถ้าเป็นระบบประสาทที่ทำงานเองนะคะระบบประสาทอัตโนมัติ Autonomic Nervous System มันจะเป็นระบบประสาทที่โดยปกติจะควบคุมการรักษาดุลยภาพ นะจะไปควบคุมอวัยวะที่มันเกี่ยวข้องกับการรักษาดุลยภาพ เช่นรักษาดุลยภาพน้ำก็มีไตใช่ไหมคะมีท่อปัสสาวะมีกระเพาะปัสสาวะ ควบคุมการรักษาดุลยภาพของ ค่า pH อย่างเงี้ย นะคะก็จะมีการทำงานของไตการทำงานของหัวใจของหลอดเลือด ของปอดนะคะพวกนี้ก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของระบบประสาทอัตโนมัติมันทำงานเองไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปคิดว่าเฮ้ยเราจะทำหรือไม่ทำมันทำของมันเอง ไม่ใช่ว่าวันนี้ฉันเหนื่อยจังเลยหัวใจไม่ต้องเต้นสักวันนึงเนี่ยฉันเพิ่งจะอกหักมางั้นวันนี้ว่าเจ็บจังเลยหัวใจไม่ต้องเต้นสักวันหนึ่งไม่ได้นะคะมันทำงานไปเรื่อยๆโดยอัตโนมัติเลย เราก็เลยเรียกว่าเป็นการทำงานนอกอำนาจจิตใจ นะคะใจสั่งไม่ได้ มันทำงานเองนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปพูดถึงซิมพาเทติกนะคะ เรามาดูวงจรการทำงานนิดหนึ่ง วงจรการทำงานในภาพเป็นกระเพาะปัสสาวะนะคะกระเพาะปัสสาวะเป็นหนึ่งในอวัยวะที่จะช่วยรักษาดุลยภาพของน้ำในการขับน้ำออกถูกไหมคะ คราวนี้ ที่กระเพาะปัสสาวะก็จะมีเซลล์ประสาทรับความรู้สึกอยู่ เซลล์ประสาทรับความรู้สึกก็จะรับดูตรวจดูว่าปริมาณน้ำในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันเยอะหรือยัง เรียนไปแล้วในระบบขับถ่าย ในกระเพาะปัสสาวะนี่มันเก็บน้ำได้สูงสุดประมาณเท่าไหร่คะ เร็ว ในระบบขับถ่าย เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะเร็ว เท่าไหร่คะ หาให้คุณหน่อยเร็ว ประมาณ500ลูกบาศก์เซนติเมตร นะคะประมาณ500ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ คราวนี้ พอเก็บได้ประมาณครึ่งหนึ่ง พอเก็บได้ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณ250นะ ตัวของสัญญาณประสาทก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยกระตุ้นถึง threshold แล้วมันคือการกระตุ้นถึง threshold แล้วเพราะฉะนั้นร่างกายจะเริ่มปวดปัสสาวะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอกระตุ้นถึง threshold แล้วก็จะเกิดกระแสประสาทดังนั้นค่ะเซลล์ประสาทรับความรู้สึกเนี่ยก็จะส่งกระแสประสาทเข้าผ่าน เส้นประสาทรากบนของไขสันหลังนะคะเข้ามาที่ไขสันหลัง เสร็จแล้วถ้าเป็น somatic เมื่อกี้ใน reflex เนี่ยมันใช้เซลล์ประสาทขั้นต่ำอย่างน้อยแค่2ตัวก็ส่งได้แต่ในกรณีนี้เนี่ยนะคะ กรณีของระบบประสาทอัตโนมัติจะต้องใช้เซลล์ประสาทขั้นต่ำถึง3ตัวมี2ตัวส่งไม่ได้นะคะ3ตัวยังไง3ตัวโดยที่ ตอนที่ไขสันหลังส่งคำสั่งกลับออกมาเนี่ยจะต้องมีเซลล์ประสาท2ตัว synapse กัน นะคะนี่มันจะมีเซลล์ประสาทอันนี้คือตัวที่1พอมาถึงตรงนี้จะเกิด synapse นะคะตรงเนี้ยจะเป็นปมประสาท นะคะ ตรงบริเวณ synapse เนี่ยจะเป็นปมประสาท เขาเรียกว่าปมประสาทอัตโนมัติ นะคะ อันนี้คือตัวที่1นะ ส่งคำสั่งจากไขสันหลังออกมาจนถึงจุด synapse จนถึงปมประสาทนะคะเพราะฉะนั้นเซลล์นี้ก็เลยเรียกว่าเซลล์ก่อนปมประสาท เสร็จแล้วพอ synapse เสร็จก็จะมีเซลล์ที่2ส่งมาที่อวัยวะ นะคะอวัยวะก็คือกลับมาควบคุมกระเพาะปัสสาวะนั่นแหละเราก็เรียกเซลล์ที่2นี้ว่าเซลล์หลังปมประสาท เรียกเซลล์ที่2ว่าเซลล์หลังปมประสาทนะคะเพราะฉะนั้นตัวของเซลล์รับความรู้สึกจะตรวจปริมาณน้ำถ้ามีปริมาณน้ำมากพอที่จะกระตุ้นถึง threshold สัญญาณก็จะถูกส่งไปนะคะผ่านไขสันหลังแล้วไขสันหลังก็จะส่งคำสั่งผ่านเซลล์ประสาท2เซลล์กลับมาที่กระเพาะปัสสาวะเพื่อให้บีบตัวขับปัสสาวะออกจากร่างกาย นะคะอันนี้ก็จะเป็น กลไกของระบบประสาทอัตโนมัติคราวนี้การทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยจะแบ่งเป็น2แบบ แบบที่1เราเรียกว่า sympathetic นะคะ sympathetic เป็นการสั่งการที่กระตุ้นให้ร่างกายอยู่ในสภาวะตื่นตัวเตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติงานเช่นเวลาที่เรากำลังจดจ่อกับอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นตอนนี้ทุกคนกำลังเรียนหนังสือ เรากำลังจดจ่อกับอะไรสักอย่างหนึ่งต้องมีสมาธินะคะระบบประสาทซิมพาเทติกก็จะทำงาน นะคะหรือเวลาที่เจออันตรายนะเรากำลังเจออันตรายกำลังแบบวิ่งหนีอันตรายเจอสุนัขไล่อย่างเงี้ยนะคะระบบประสาทไอ้เจ้าซิมพาเทติกก็จะทำงานก็ทำให้เรามีแรงมีกำลังในการ หนีอันตรายนั้นๆนะคะ เป็นระบบประสาทที่จะกระตุ้นภาวะความตื่นตัวนะ ทีนี้อีกแบบหนึ่งมันจะทำงานตรงกันข้าม นะคะมันจะเป็นระบบประสาทพาราซิมพาเทติกจะทำงานตรงกันข้ามนะพาราซิมพาเทติกเนี่ยจะสั่งให้ร่างกายเข้าสู่สภาวะพักหลังจากที่แบบผ่านพ้น สิ่งที่ต้อง จดจ่อนั้นมาแล้วสิ่งที่เป็นความเครียดนั้นมาแล้วนะคะปกติซิมพาเทติกกับพาราจะทำงานสลับกันไปเรื่อยๆค่ะอย่างเช่นตอนนี้นักเรียนทุกคนกำลังจดจ่อนั่งเรียนมีสมาธิทุกคนก็ต้องตื่นตัวแต่ครูก็เชื่อว่ามีบางคนที่ตอนนี้พาราซิมพาเทติกกำลังทำงานอยู่ แสดงปฏิกิริยายังไงแสดงปฏิกิริยาด้วยการหลับตา นะคะแล้วก็หลับไปเลย อันนี้คืออยู่ภายใต้การสั่งการของพาราซิมพาเทติกพาราซิมพาเทติกจะทำให้เราเข้าสู่สภาวะพักทำให้ร่างกายพักผ่อนเราก็จะมีอาการง่วงนอน นะคะแล้วในที่สุดก็จะหลับไปในที่สุดนะ ซิมพาเทติกจะสั่งให้ร่างกายตื่นตัวพาราจะทำให้ร่างกายแบบ ง่วงนอนพักผ่อนช่วงพักประมาณนี้นะคะ ปกติจะทำงานสลับกันไปเรื่อยๆช่วงจดจ่อก็เป็นพาราเป็นซิมพาสั่งการจดจ่อเจออันตรายวิ่งหนีอันตรายหลังจากพ้นอันตรายแล้วหรือครูปล่อยไปพักแล้วเลิกเรียนแล้วอย่างนี้ทุกคนก็จะแบบ เริ่มไม่ค่อยเคลื่อนไหวเริ่มง่วงนอนเริ่มเอื่อยเริ่มเฉื่อยนะคะเราก็จะเข้าสู่สภาวะพักบางคนบอกเรียนตั้งแต่เช้าแล้วครูพอถึงตกเย็นหนูก็หมดแรงแล้ว ก็ไปนั่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรไม่อยากทำอะไรแล้วอันนี้ก็คือ ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกกำลังทำงานนะคะ ทีนี้มันทำงานยังไงกันบ้างนะมาดูที่ซิมพาเทติกก่อนซิมพาเทติกเนี่ยเป็นระบบประสาทที่กระตุ้นให้ร่างกายตื่นตัวนะคะ บริเวณที่พบ เซลล์ประสาทก่อนปมประสาทของระบบซิมพาเทติกจะอยู่ที่ช่วงเอวนะคะอยู่ช่วงไขสันหลังช่วงเอวนะ แล้วก็ เซลล์ประสาทหลังปมประสาทจะส่งไปควบคุมอวัยวะหลากหลายชนิดเลยนะคะเช่น ก่อนปมประสาท เป็นเส้นนี้ หลังปมประสาทอาจจะแยกไปที่ตาไปที่ปอดไปที่ กระเพาะอาหารผิวหนังอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะก็คือจะแยกไปควบคุมอวัยวะหลายชนิด ทีนี้การกลไกการควบคุมนะคะมันก็จะเป็นไปเพื่อความตื่นตัวเพราะฉะนั้นช่วงที่ซิมพาเทติกทำงาน นะคะพฤติกรรมต่างๆในร่างกายที่แบบมันเร่งเรื่องของพลังงานเรื่องของ การจดจ่อสมาธิการเพ่งสายตา ก็จะเกิดขึ้นเพราะซิมพาเทติกหมดเลยนะคะม่านตาจะขยาย ม่านตาจะขยายออกเพื่อที่จะรับแสงเราจะได้โฟกัสกับสิ่งที่เรามองเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ เร่งอัตราการเต้นของหัวใจเจอสัตว์ดุร้ายเจองูเจออะไรพวกนี้นะคะหัวใจก็จะเต้นเร็วขึ้นเพื่อให้ร่างกายเราแบบมีพลังงานมากขึ้นเตรียมพร้อมที่จะหนีอันตรายนั้นนะคะ แต่ เร่งอัตราการเต้นของหัวใจนะแต่จะไปยับยั้งการย่อยอาหารนะคะ ยับยั้งการหลั่งน้ำย่อยของกระเพาะอาหารมันจะไปยับยั้งการย่อยอาหารเพราะการย่อยอาหารไม่ได้ช่วยอะไรในเรื่องของการหนีอันตราย นะมันไม่ได้ช่วยอะไรในเรื่องของการหนีอันตรายนอกจากนี้การย่อยอาหารใช้พลังงานเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่ามันเสียพลังงานไปโดยใช่เหตุเลย เพราะฉะนั้นมันจะยับยั้งการย่อยอาหาร มันอยู่ในช่วงที่ร่างกายบอกไม่ปลอดภัยดังนั้นอย่าเพิ่งย่อยอาหารตอนนี้ เอาพลังงานไปใช้อย่างอื่นก่อน นะกระตุ้นให้มีการหลั่งอะดรีนาลีน นะคะอะดรีนาลีนจะหลั่งออกมาให้แบบร่างกายเราตื่นตัวตื่นเต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของซิมพาเทติกนะเน้นไปที่การกระตุ้นให้ร่างกายตื่นตัวมีพลังงานพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ แต่พอเสร็จกิจกรรมนั้นนะหนีอันตรายเสร็จแล้วเรียนเสร็จแล้วจดจ่อเสร็จแล้วไม่เครียดแล้วนะคะ ก็จะปรับโหมดร่างกายก็ปรับโหมดเพื่อให้ร่างกายได้พักด้วย ตอนนั้นก็จะปรับเข้าสู่โหมดพาราซิมพาเทติกนะคะกระบวนการทั้งหมดเมื่อกี้ก็จะ เป็นตรงกันข้ามหมดเลยนะจุด ศูนย์ของ ตัวของพาราซิมพาเทติกจะอยู่ที่ ไขสันหลังส่วนคอแล้วก็สมองส่วนท้ายนะคะแล้วก็ตรง กระเบนเหน็บตรงเชิงกราน คราวนี้ตัวของเส้นประสาท หลังกลมก็ เหมือนกันควบคุมอวัยวะหลากหลายนะคะการทำงานตรงกันข้ามกับซิมพาเทติกเมื่อกี้ ซิมพาเทติกทำให้ม่านตาขยายโฟกัสกับสิ่งที่เห็นแต่รอบนี้ม่านตาจะหดตัว นะคะม่านตาจะหดตัว ไม่ค่อยให้แสงเข้าละนะคะเตรียมหลับแล้วเต็มที่นะคะชะลออัตราการเต้นของหัวใจ นะคะทำให้หัวใจเต้นช้าลง แต่พอหัวใจเต้นช้าลงมันจะไปเพิ่มการย่อยอาหารเพราะร่างกายบอกว่าเฮ้ยเนี่ยไม่มีอะไรแล้วตอนนี้เอาอาหารสะสมมาย่อยเอาอาหารที่มันสะสมอยู่มาย่อยเพื่อจะได้เป็นพลังงานในกรณีที่เราจำเป็นต้องทำอะไรต่อนะคะ กระตุ้นการหลั่งน้ำดีก็เพื่อ ให้ ย่อยอาหารนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นโหมดของพาราซิมพาเทติกก็คือสภาวะพัก ร่างกายก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้ร่างกายพักผ่อน นะคะก็จะมีอาการง่วงนอนที่เขาบอกว่ากิน หนังท้องตึงหนังตาหย่อนก็เป็นเพราะระบบประสาทพาราซิมพาเทติกกินข้าวเข้าไปร่างกายก็ต้องใช้พลังงานในการย่อยอาหารนะคะการกระตุ้นการย่อยอาหารเป็นการทำงานของพาราซิมพาเทติกเพราะฉะนั้นพอใช้พลังงานไปหมดนะคะในการย่อยอาหาร ช่วงนั้นเราก็จะรู้สึกว่ามันง่วงนอนนะเป็นส่วนหนึ่งของระบบประสาทพาราซิมพาเทติกเหมือนกัน นะ จบพอดีนะคะเหลือแค่อวัยวะรับความรู้สึก สัปดาห์หน้าก็น่าจะจบเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าครูจะสั่งให้ส่งแบบฝึกหัด เรื่องของระบบประสาทนะคะก่อนหน้านี้บอกมาเรื่อยๆแล้วว่า ให้นักเรียนทยอยทำไปได้เลยมันจะได้ไม่ไปดักตอนท้ายนะตรงไหนที่เรียนไปแล้วนักเรียนก็เติมตอบคำถามไปได้เลยพอตอนท้ายจบหมดปุ๊บเราก็ทำอีกนิดเดียวแล้วก็ส่ง นะคะเพราะฉะนั้น เดี๋ยว จะกำหนดวันส่งของแบบฝึกหัดเป็นอาทิตย์หน้านะคะแล้วก็อาจจะมีการสอบภายในอาทิตย์หน้าด้วยเรื่องนี้เดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงเรื่องสอบดูก่อน ดูครบทุกห้องก่อนว่ามันจบหมดหรือยัง มีคำถามไหมคะหมดเวลาพอดี มีไหมมีไหม มีไหมคะถ้าไม่มีนักเรียนเชิญได้เลยค่ะ